ได้ หากมีใครมาชี้ตำหนิในองค์พระนางพญาให้ดู ก็รู้ไว้เลยว่า บุคคลคนนั้นดูพระเครื่องไม่เป็น เพราะตำหนิที่ปรากฏอยู่ทั่วองค์พระจะไม่ซ้ำที่กันเลย การจะทำตำหนิไม่ซ้ำที่กันมายืนยันว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้นั้นรับไม่ได้และไม่เห็นด้วย ปกตินักสะสมของเก่าทั่วไป จะอนุรักษ์ร่องรอยความเก่าแก่ทางธรรมชาติไว้ให้อยู่ในสภาพเดิมๆ จะไม่ไปล้างหรือทำลายหลักฐานความเก่าแก่ทางธรรมชาติทิ้งไปโดยเด็ดขาด ถ้าเป็นพระเครื่องก็ยิ่งจะต้องรักษาสภาพความเก่าแก่ทางธรรมชาติไว้เป็นหลักฐานในการสร้าง ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปล้างหรือทำลายทิ้ง เมื่อใดที่ได้เห็นพระนางพญาอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่าเป็นพระเก๊พระปลอม พระผิดพิมพ์อายุการสร้างไม่ถึง ควรดูให้แน่ใจเสียก่อนว่าเป็น